สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่พื้นที่ตลาดที่อำเภอ สามชุกนะคะ วันนี้พามาลงพื้นที่กันนะคะ เขตพื้นที่เขต4สุพรรณบุรีค่ะ นี่เป็นบริเวณตลาดสามชุกนะคะ ตลาดทางเข้าตลาดร้อยปีนะคะ ชาวบ้านประชาชนเขาก็ มาขายของกันนะคะ น้องก็มา ลงพื้นที่อำเภอสามชุกก็เป็นอำเภอใหญ่นะคะ แล้วก็ มีอะไรอร่อย เยอะแยะมากมายนะคะมาซื้อของกัน นะคะ ตลาดก็ มีหลายอย่างนะ มียำ มีของกิน เยอะแยะมากมาย ค่ะ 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 ก็อ๋อ มีร้านเครปตรงนี้ด้วย นะคะ มาดูพื้นที่มีตำปลาร้า ก็เป็นการลงพื้นที่นะคะ แล้วก็มานั่งคุยกับ ชาวบ้านประชาชน แถวนี้นะคะ มันมัวนิดนึงเพราะว่า ไม่มีแสงนะคะแต่เดี๋ยวก็เรานั่งคุยกัน
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ
ทางประชาชนนี้ก็จะไปอุดหนุนธุรกิจในพื้นที่นะคะว่ามีอะไรบ้าง
บ้าน
แล้วจะมี
นั่งคุยกัน
เส้นขีดอะไร
นะคะ ลูกค้าก็ผ่านไปผ่านมา เยอะ นั่งขาย กันอยู่นะคะร้านเครปก็แถวนี้ มาอุดหนุนนะคะเหมือนเดิมเลย
ไก่
ยังมีชีวิตอยู่
เครปค่ะ
วันนั้นไปอู่ทองกันนู่น เด็กที่ดอนเจดีย์นะ หลวงพ่อไก่อ่ะ
ครับ อย่างพระอรหันต์เลย
วัดอะไรไม่รู้
วัดตรีวิสุทธิธรรม แล้วไปถ้ามาจากเดอะบางก็วิ่ง
หลวงพ่อไก่
เส้นไอ้คลองดอนยาวไปดอนเลยก็ได้นะ
อ๋อ
พอไปถึงสี่แยกหน้าเย็นเลี้ยวขวา ไปถึงแยกวิทยาชัยเลี้ยวขวาอีกทีเข้าวัด
ชื่อวัดเลยนะ
วัดตรีวิสุทธิธรรม
หลวงพ่อไก่วัดตรีวิสุทธิธรรม
เขาจะเข้าเป็นรอบแรก
อ๋อไปสายคลองยมประทานนะ
9 โมง ครับ แล้วก็ไปเที่ยง
นั่งคุยกัน
ไปเที่ยงหรือไปโมงอะไรเป็นรอบเป็นรอบอ่ะ
ถึงพระอรหันต์นะคะ วัดตรีวิสุทธิธรรม
อ่า
หลวงพ่อไก่นะคะ
หลวงพ่อไก่
ไปตอนบ่ายดีกว่า
เออ
เชิญมา
ดอนเจดีย์
ไปตอนบ่ายครับ
ดอนเจดีย์
แต่ตอนบ่ายดีกว่าเพราะตอนเช้ามีสองรอบตอนบ่ายมีสามรอบ
นั่งคุยกัน นะคะชุมชน
รอบสุดท้าย4 โมง
ได้เพื่อนแล้วค่ะอำเภอสามชุก
3 โมงครึ่ง
นะคะลงพื้นที่มีความเป็นกันเองก็มาบ่อยมาลงพื้นที่ซ้ำๆสร้างความสัมพันธ์
วัด